Hi guys, welcome to your mathematics class. It's me again, Teacher ปุ้ย สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่รายวิชา Mathematics มาพบกับ Teacher ปุ้ยอีกแล้วนะคะ
English Vocabulary Time ได้เวลาท่องคำศัพท์แล้วค่ะ Mass mass มวล Measuring measuring วัด Kilogram kilogram กิโลกรัม Gram gram กรัม Scale scale มาตราส่วน Hectogram hectogram ขีด Rambutan rambutan เงาะ ขีด ขีด คำนี้นะคะเป็นคำทับศัพท์ที่แปลว่าขีดในภาษาไทย Today we are going to learn about the mass. วันนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมวลกัน And what does it mean? แล้วมันหมายความว่าอย่างไร Mass is the amount of matter an object contains. The more matter something has, the more it will weigh. For example, an elephant has more matter in it than a mouse, so its mass is heavier. มวลคือปริมาณของสสารที่วัตถุมี ยิ่งมีมวลมากเท่าไหร่ ก็ทำให้วัตถุนั้นยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ช้างมีมวลมากกว่าหนู ดังนั้นมวลของมันจึงหนักกว่า Measuring mass in kilograms andขีด or hectograms. การวัดมวลหรือน้ำหนักในหน่วยกิโลกรัม และขีด หรือที่เราเรียกว่า hectograms. 1 kilogram can be divided into 10 equal parts. 1 กิโลกรัมนะคะ สามารถถูกแบ่งออกได้เป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน Each part is called a hectogram or HG. แต่ละส่วนนะคะจะถูกเรียกว่าเฮกโตแกรม ก็คือขีดของเรานั่นเอง ซึ่งตัวย่อของมันก็คือ HG นะคะ And in Thailand it is also known as ขีด และในประเทศไทยนะคะ เราก็จะรู้จักคำว่าเฮกโตแกรมในคำว่าขีดนั่นเอง 1 kilogram equals to 10 ขีด 1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ 10 ขีด 1 kilogram equals to 10 hectograms 1 กิโลกรัมจะมีค่าเท่ากับ 10 hectograms ดังนั้นนะคะ เด็กๆก็จะเห็นได้ว่า hectograms ของเราซึ่งมีความหมายว่าขีด ดังนั้นนะคะ 2 ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกัน แต่ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกคำว่าขีดว่า hectograms. That means 1 hectogram equals to 1 ขีด ดังนั้นนะคะ มันก็จะหมายความว่า 1 hectogram เนี่ย ก็คือ 1 ขีดของเรานั่นเองค่ะ
Measuring mass in kilograms and ขีด การวัดมวลหรือน้ำหนักในหน่วยกิโลกรัมและขีด We can measure the mass of an object in kilograms and ขีด พวกเราสามารถวัดมวลหรือน้ำหนักของสิ่งของได้ในหน่วยกิโลกรัมและขีด 1 kilogram equals to 10 ขีด 1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ 10 ขีด For example ยกตัวอย่างเช่น Look at this picture. ดูที่รูปภาพนี้นะคะ This is a box. อันนี้นะคะก็คือกล่อง Now I need you all to put your focus on the pointer. ตอนนี้นะคะ teacher ต้องการให้เด็กๆทุกคนสังเกตอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงเข็มชี้กิโล It is pointing at the four marks after three. ตอนนี้นะคะ เข็มชี้กิโลกำลังชี้อยู่ที่ขีดที่ 4 หลังจากเลข 3 นะคะ So that means the mass of the box is 3 kilograms 4 kilos. นั่นก็หมายความว่าน้ำหนักของกล่องใบนี้นะคะ เท่ากับ 3 กิโลกรัมกับอีก 4 ขีด Let's get some more example. ไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ Look at this picture first. ดูที่รูปภาพนี้กันก่อน These are rambutans. เหล่านี้นะคะก็คือเงาะ The pointer is pointing at the two. ตอนนี้นะคะเข็มชี้กิโลกำลังชี้อยู่ที่เลข 2 That means the mass of the rambutans is 2 kilograms. นั่นก็หมายความว่าน้ำหนักของเงาะพวงนี้นะคะ เท่ากับ 2 กิโลกรัม Look at this picture. มาดูที่ตาชั่งอันนี้กันต่อนะคะ
This is a papaya. อันนี้นะคะก็คือมะละกอ Now look at the pointer. ตอนนี้นะคะก็ไปดูที่เข็มชี้กิโลกัน It is pointing at the 7 mark after 4. ตอนนี้นะคะเข็มชี้กิโลก็ชี้อยู่ที่ขีดที่ 7 หลังจากเลข 4 นะคะ So that means the mass of the papaya is 4 kilograms 7 kilos. นั่นก็หมายความว่าน้ำหนักของมะละกอผลนี้นะคะ เท่ากับ 4 กิโลกับอีก 7 ขีดนั่นเองค่ะ It's time to do homework. ถึงเวลาทำการบ้านแล้วนะคะ Your homework is on the page 75 on the exercise F. การบ้านของเด็กๆนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 75 แบบฝึกหัดข้อ F ค่ะ
It's time to say goodbye again. และแล้วก็ถึงเวลาบอกลากันอีกแล้วนะคะ Thanks for watching. See you again next time. Goodbye.
ขอบคุณนะคะที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ